สวัสดีครับ อยู่กับพี่อาร์นะครับผม แล้วตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับ ภารกิจที่ 159 และ 160 นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยภารกิจที่ 159 กันก่อนนะครับ ภารกิจที่ 159 นะครับ เล่นกันในโหมด Gold Rush นะครับทำลายรูปปั้นฝั่งตรงข้ามเริ่มต้นด้วยตังค์ 2,000 เราจะเจอกับ tier 4 Borderland Flame Feeder หรือเกาะไฟนั่นเอง เราจะได้ control ยักษ์สเปียตอนและก็ซอสวาดนะครับผม เล่นแบบ insane ยากสุดไม่อัพไม่ซื้อไม่สกิน ลุย มาถึงก็เดี๋ยวเอาซอสวาดไปลุยก่อนนะครับผม เราจำเป็นที่จะต้องจุกฝั่งตรงข้ามทิ้งไปก่อนแบบนี้นะครับ ประมาณนั้นประมาณนี้ เราจะจุกเขาไปเรื่อยๆนะครับ จุกเขาไปเรื่อยๆแบบนี้ โอ้โหยักษ์มาละเร็วมาก ยังไม่โดนยังไม่โดน นี่แหละครับ จุกเขาอยู่อย่างนี้แหละ เพื่อนเราก็อยู่ที่บ้านเราไปนะครับ โจมตีคนเก็บแร่เขาตอนนี้คนเก็บแร่เขาเหลือกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5 6 7เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนเราไปฆ่าคนเก็บแร่เขาอีกนะครับ นี่เราก็กดโจมตีเลย แล้วเราก็ให้กองทัพหลักของเขาเนี่ยจุกเราอยู่ตรงนี้นะ ไม่โดน โอ้โห ไม่โดนอะไรเต็มๆ เฮ้ย อย่าตายนะ เรียบร้อย ไม่เหลือ เพื่อนเราก็จะโจมตีเขาแบบนี้นะครับ แต่ก็แลกมากับการที่โดนสะท้อน damage นะ การที่เราไปโจมตีเขานี่ก็จะทำให้เราโดน damage แบบเต็มๆ ช่วงนี้ก็อดทนไปก่อนครับ จุกๆเขาไปก่อน กองกำลังหลักเขาก็จะอยู่กับเราตรงนี้ ในขณะที่เพื่อนเราก็ตีคนเก็บแร่เขาแบบฟรีๆนะครับผม เราสร้างคนยักษ์มาบ้างครับ ต้องมีคนยักษ์สักประมาณ 3 คนนะ มีสัก 3-4 คนกำลังดีครับ คือ ซอสหวานเรานี่ถ้าไม่ได้เป็น skin ดูดเลือดนะครับผม ก็จะเสียเปรียบกองกำลังเขาเป็นอย่างยิ่งเลยนะ การที่เราโดนสะท้อน damage ทุกครั้งที่โจมตีเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบเจ็บแสบ ยักษ์เรามาแล้วนะตอนนี้นะครับ ที่เราสร้างไว้1คน มาทำการฆ่าคนเก็บแร่ครับ กระเด็น ย้ายเขาไปหาเราได้ ย้ายเขาไปหากองทัพหลักเราได้ เราจะทำการโจมตีคนเก็บแร่เขาฟรีๆ มาละมาละ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ไม่เอาไม่เอาอย่าไปยุ่งกับทัพหลักเรา มันไปยุ่งแล้วครับ มันไปยุ่งแล้ว ดูทัพหลักเราก็ได้ครับ โยนเข้าไป1ที ไม่โดนหรอกเมื่อกี้นี้ โอเค โดนไป ยักษ์มา2คนแล้วตอนนี้ เราก็มี Castle Archidon คอยยิงช่วยอยู่นะ ยักษ์คนแรกเราน่าจะตาย แต่เราก็ต้องเอาคนยักษ์เขานั่นแหละ ให้ยักษ์เขาตายไปบ้างครับ ตี unit เขาเนี่ย ตีทหารเขาเนี่ยก็โดนสะท้อน damage นะ อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร จะสะท้อนอะไรก็ว่าไป เอาทำไมเราตีไม่ค่อยโดนครับ เอาดีๆครับ ดีๆครับ หน้าหลังเลย หน้าหลังเลย เบเอาเราตีไม่โดนอีกโอ้ย โอเค ตายไป เราก็น่าจะตายด้วยแหละ ยักษ์คนนั้น โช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 นั่นแหละ เดี๋ยวเราเอาคนยักษ์มาอีก เพราะคนยักษ์คนนี้เราใกล้ตายแล้วนะครับ สู้กับ skin ลาวามันน่ารำคาญตรงเขาสะท้อน damage ได้ โอเค มาละ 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 เบ เราก็จะตายแล้วแหละ เรียบร้อยเราตายไปครับ หวดทีนึง บึกตาย เหลือกันอยู่3คนใช่ไหมคนเก็บแร่เดี๋ยวเราคอยตีเขาแถวนี้ครับ ให้คนเก็บแร่เขาหมดไปเลย หมดปัญหากันไป โดนสะท้อน damage บ้างก็ช่างมัน มียักษ์สัก3คนก็ จบด่านนี้ได้แล้ว กลัวอะไรครับผมมากันอีกแล้ว ทำไมเขามากันเยอะครับคนเก็บแร่เขาเยอะเหลือเกิน หวดเข้าไป100หวดเข้าไปกี่50ขออีกทีนึง เบ้เข้าไปครับเนี่ยดูดิเราฆ่าคนเก็บแร่ไม่กี่คนเลือดลดจะหมดหลอดแล้วไปลุยเลยแล้วกันเนาะมันก็น่าจะได้เวลาจบแล้วล่ะครับ หัวโขกป้อมโอเค กองกำลังเสริมเขาจะมาแล้วกองกำลังเสริมเขาเป็นยักษ์และคนเก็บแร่นะครับ ยังไงเราก็ต้องถอยกันแหละ โอ้โหมียักษ์คนหนึ่งเราไม่ถอยครับเอาไม่ถอยก็ไม่ถอยครับ เราไปข้างหลังยักษ์ดีกว่าครับ ไปไม่ได้แฮะ ไปข้างหลังดีกว่าครับไปข้างหลังดีกว่าเอายักษ์คนหนึ่งไปข้างหลังแล้วก็ หวด หวด หวดอีกทีอ้าวเรียบร้อยครับยักษ์เราตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันเริ่มจะไม่ใช่แล้วครับ ไม่ไหวเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรเอา Castle Archidon ยิงก็ได้ ใช้ Castle Archidon จุกดีกว่า Castle Archidon ไม่โดนสะท้อน damage แบบนี้ก็ได้ ตายโอเคจบ เขามีคนเก็บแร่มา1คนไม่ต้องไปสนใจ หรือจะสนใจสักหน่อยดี สนใจสักหน่อยแล้วกัน หวดหวดตาย โอเคจบ ยากนะเนี่ยมันยากตรงที่ว่าเราโดนเขาสะท้อน damage ใส่นั่นแหละเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูภารกิจที่160เลยนะครับภารกิจที่160นะครับเราเจอกับ Woodland Thief นะครับปะทะ Spearton และ Merlic โอ้โห ซีดอีกแล้วจะสู้ได้ไหมเนี่ยเราบังคับได้แค่ Archidon และ Magic Q นะครับ สู้ยังไงครับก็คงต้อง Magic Q Magic Q เป็นหลักเราก็ต้องรีบทำการสร้าง Magic Q ขึ้นมาก่อนนะครับเราเก็บตังค์แค่200ก็ได้แล้วเพราะว่าเราเริ่มต้นด้วยตังค์ 1,000 โอเคงั้นเราก็รีบทำเลยแล้วกัน เราจะเจาะเขาไหวหรือเปล่าเจาะเขาได้หรือเปล่าการตั้งรับของเขาจะโหดมากนะครับเราโจมตี Spearton ไป Merlic เขาจะ heal ทันที โอ้โหเดินช้าเหลือเกินเป็นคนแก่เนาะ เราน่าจะหลอก Spearton ออกมาได้นะในการที่จะโจมตีข้างหลังเขานะครับ Merlic จะ heal จะได้ heal ไม่ทัน หลอกเขามาแบบนี้แล้วเขาจะหันหลัง นั่นแหละ ปึ้มเข้าไปโอเคเอา minion ออกไปถ่วงเวลาด้วย บึ้มเข้าไปเอ้ยหายไปหนึ่งโอเค หายไปหนึ่งแล้วครับ ดูจอมเวทเราด้วยนะอย่าให้จอมเวทเราโดนตีง่ายๆนะครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาเดี๋ยวจอมเวทตาย ก็จะผิดแผนไปอีกนะ บึ้มเข้าไปอีกโอ้โหเมอริก2คนแล้วอ่ะ บึ้มเข้าไป รอเขาหันหลังดีกว่านะครับหันหลังไป หันหลังไป โอ้เมอริก3เหรอไหวเหรอครับเราเนี่ยไหวเหรอ แต่ก็เหมือนกับได้ผลอยู่นะเดี๋ยวโจมตีข้างหลังดีกว่าครับ คราวนี้เขาไม่หันว่ะเรามีจอมเวทกี่คนครับเรามีจอมเวทแค่2คนเหรอเนี่ย ตั้งรับยังไงครับผม เมอริกมาแล้วด้วยเรากำลังสร้างจอมเวทอีกคนหนึ่งนะครับ ถ้าสเปียร์ตอนเขาตายไปบ้างก็จะดีแต่จะตายไหม จอมเวทมาอีกคนหนึ่งแล้วโอเคบังคับบังคับแล้วก็บึ้มซะ เฮ้ยถอยกลับบ้านถอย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 เขาถอยครับแต่เราโอ้โหเราก็ไม่เหลือคนเก็บได้เลยนะสร้าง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  ไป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  เมอริกคนนั้นต้องตาย แทงไปนั่นแหละเอาบอกตีไม่โดนอีก เบะเข้าไปนั่นแหละแล้วจอเวทของเราก็ตามมาจากบ้านแล้วด้วย บึ้มเข้าไป บึ้มเข้าไปโอ้โห กระเด็นกลับบ้านกันเลยทีเดียว ทีนี้เราค่อยๆตอดเขาดีกว่าครับ เขาก็คงไม่กล้าบุกเรามาแล้วล่ะเพราะว่ากองกำลังเขาก็แทบไม่เหลืออะไรครับผมอย่างเยอะ มีกันอยู่5คน6คนครับสเปียร์ตอน บึ้มเข้าไป หันหลังไปนั่นแหละบึ้มเข้าไปมีตายกันบ้าง ครับหันหลังอีกหันหลังอีก หันหลังอีกนั่นแหละ หวดเข้าไป มันไม่โดนเมอริกเลย โดนบ้างสิเมอริกเริ่มฮิวตัวเองแล้วเริ่มไม่ฮิวสเปียร์ตอนแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาเมอริกให้ตายบ้างนะครับ บึ้มหนึ่งแลกกับจอมเวทคุ้มอยู่คุ้มอยู่ใช้ได้ หวดเข้าไปเราวิ่งไปข้างหลังดีกว่าครับอาศัยจังหวะชุลมุน นี่แหละนี่แหละที่ของเรา คนเก็บแร่เอาอีก ไปกันให้หมด เอามินเนี่ยนมาสักคนหนึ่งมายืนถ่วงเวลาไว้ โอเคถอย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 สเปียร์ตอนเขาเยอะครับสเปียร์ตอนไม่พอเขามีพวก คนเก็บแร่ด้วยนะครับบึ้มแล้วถอยบึ้มแล้วถอยไปก่อนประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคเอาจอเวทเราสักคนหนึ่งไปข้างหลังครับเขาจะวุ่นวายอยู่กับ มินเนี่ยนอยู่ตรงนั้นเราไปข้างหลังเลยครับ วืบบึ้มเข้าไป เจ็บแหละจุกกันบ้างแหละ มีจุกกันบ้าง บึ้มเข้าไป เอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงเอาอีกทีนึงนั่นแหละไอคนที่ตายนะคือคนเก็บแร่ทั้งนั้นเลยเมอริกนี่ยืนฮีกันเอง บึ้มเข้าไปตาย225จบ มันไม่ยากนะแต่มันใช้เวลานานนะครับ9นาที31วินาที เฮ้ยผมและนี่ก็คือเกม Stick War Legacy นะครับสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปที่เพียงนี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแล้วถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม